ครับก็มาตอบคำถามนะครับเพื่อนมีเพื่อนๆนะครับถามมาว่าซุ้มนี้นะครับราคาเท่าไหร่นะครับซุ้มหลังนี้นะครับเป็นซุ้มพรมชิงช้านะครับสเปคก็คือ จะเป็นหลังคาของ BlueScope นะครับความหนา 0.35 บุผนังกันความร้อนเป็น PU โฟมนะครับหน้า 1 นิ้ว ก็คือไม่ร้อนและก็เสียงไม่ดังครับ ส่วนโต๊ะกับเก้าอี้นะครับ ทำมาจากแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับความหนา 16 มิลนะครับ กันน้ำนะครับ ปลวกไม่กินทำซี่ลายไม้นะครับ มีชิงช้านะครับแถมไปให้สองตัวนะครับ ความกว้างนะครับ จากระยะชายคานะครับ3เมตร30ยาวนะครับ ไปล่างด้านล่างนะครับ พื้นที่เต็ม3เมตรครับ ราคาซุ้มตัวนี้นะครับหลังคา BlueScope นะครับ มี PU โฟมด้วยนะครับ 29,900 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ150 กิโลเมตรนะครับ จากจังหวัดกระบี่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ แบบมีชิงช้าเป็นหลังคาธรรมดาไม่มี PU โฟมนะครับ ราคา 26,900 บาทนะครับ